สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีครับสวัสดีพี่พี่เพื่อนเพื่อนน้องๆทุกๆคนครับพี่น้องครับผมลุงทัศน์ครับวันนี้ลุงทัศน์มาพบพี่น้องของเราอีกครับ อีกแล้วนะครับในงวดวันที่สิบหกธันวาคมหกแปด วันนี้ผมจะมานำเสนอเป็นเลขสิบบนสามตัวเป็นสูตรนี้เป็นสูตรที่เดินมาจากงวดที่ผ่านมานะ งวดที่ผ่านมาสูตรนี้ของเราได้ ห้าหกศูนย์อยู่ในหลักสิบนะครับ แล้วผมรูดทั้งสามตำแหน่งเลยรูดที่ห้าที่หกที่ศูนย์แต่ตัวผมเน้นไปแค่สามตัวคือหกสามกับหกเจ็ด ส่วนวันที่ออกตัวที่ออกคือออกห้าสองก็จะมาเข้าในห้าตัวนี้ตัวที่ผมไม่ชอบตัวที่ชอบหกไม่มา และวันนี้จะมาลงต่อครับ สูตรนี้ผมใช้จริงมาสามงวดแล้วนะพี่น้องครับ ใช้หลักสิบสามตัวนี้มาสามงวดแล้วแต่บางงวดผมไปชนกับหลักหน่วย อย่างงวดที่ผ่านมาก็ชนกับหลักหน่วยนะ เอาไปชนกับหลักหน่วย ซึ่งเมื่อชนกับหลักหน่วยแล้วผมก็ลงให้พี่น้องดูและได้อยู่ที่เก้าหาง ตัวที่สี่ไม่ใช้ก็ได้เพราะเป็นตัวกันไว้เฉยๆและวันนี้ผมจะมารูดทั้งสามตำแหน่งแล้วผมจะเอาตัวไหนมาตัด อ่ะ มาดูกัน และก่อนที่จะดูพี่น้องครับ ผมจะมาขอลงแก้ไขชุดแต้มล่างของผมชุดนี้หน่อยหนึ่ง ต้องขอบคุณพี่น้องจริงๆครับขอบคุณมากๆนะครับที่คอมเมนต์มาบอกลุงทัศน์ผิดไปหมดแล้ว สลับหัวสลับหางกันไปหมดพี่น้องครับ เนื่องจากอันนี้เป็นเลขแต้มอันนี้เป็นเลขวิ่งล่างวิ่งล่างผมใช้สองสูตรตัดกันแล้วมันเหลือห้ากับหก ผมจะเอามาชนแต้มให้พี่น้องดูกลายเป็นว่า เอาห้า มาบวกหนึ่งทั้งที่หนึ่งมันเป็นเลขแต้มตามที่จริงจะต้องเอาหนึ่ง ถ้าเอาห้า มาบวกแต้มหนึ่ง หนึ่งสี่มันจะได้ห้า แต่ตามที่จริงวิ่งห้าถ้าวิ่งห้ามาในแต้มหนึ่งมันจะต้องเป็นห้าหกที่ได้แต้มหนึ่งมันจะเป็นแบบนี้ เพราะฉะนั้นผมจะลงแก้ไขตรงนี้อ่ะฟังคำเตือนก่อนครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและเอาไปใช้ครับคลิปวิดีโอที่กำลังนำเสนอต่อไปนี้ เป็นแค่แนวทางเท่านั้นพี่น้องครับ เป็นแค่แนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาล และช่องของเราครับสนับสนุนเฉพาะสลากกินแบ่งของรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกกรณีครับด้วยความหวังดีจากลุงทัศน์พี่น้องครับอ่ะผมขอย้อนขึ้นมา ทำตั้งแต่งวดแรกให้พี่น้องสำหรับใครเข้ามาใหม่นะเป็นเลขแต้มสองตัวล่างโดยวางไว้สี่แต้ม ผมให้ใช้เกตอยู่ในหลักสิบหลักสิบล่างบวกรหัสเก้าหนึ่งหนึ่งสูตรนี้ผมว่าโอเคเลยนะพี่น้องครับเจ็ดบวกเก้าได้หกได้หกได้เจ็ดได้แปดได้เก้า เจ็ดบวกเก้าได้สิบหกบวกหนึ่งได้สิบเจ็ดบวกหนึ่งได้สิบแปดบวกหนึ่งได้สิบเก้าเราจะได้ที่แต้มคือ หกเจ็ดแปดเก้า คำนวณหนึ่งตุลามาใช้สิบหกตุลาออกหกหนึ่ง หกหนึ่งเข้าแต้มเจ็ด และงวดนี้สิบล่างคือหก หกบวกเก้าได้สิบห้าบวกหนึ่งได้สิบหกบวกหนึ่งได้สิบเจ็ดบวกหนึ่งได้สิบแปดออกเลยครับ ออกแปดเจ็ดเข้าแต้มห้า งวดต่อมาครับแปดบวกเก้าเป็นสิบเจ็ดบวกหนึ่งเป็นแปดบวกหนึ่งเป็นเก้าบวกหนึ่งเป็นศูนย์ออกเลยครับออกสามเจ็ดเข้าแต้มศูนย์ สามบวกเก้าได้สองบวกหนึ่งได้สามบวกหนึ่งได้สี่บวกหนึ่งได้ห้าออกเลยครับออกสองสองซึ่งเป็นงวดปัจจุบันที่เพิ่งผ่านพ้นไปสองสองเข้าแต้มสี่และงวดปัจจุบันครับได้สอง สองบวกเก้าได้หนึ่งบวกหนึ่งได้สองบวกหนึ่งได้สามบวกหนึ่งได้สี่นี่คือแต้ม ส่วนตัวนี้มันเป็นเลขล่าง เป็นเลขวิ่งล่าง ที่ผมใช้ เป็นชุดปิดจ็อบเลขล่างครับเป็นตัวที่ถูกมาจากงวดที่ผ่านมา เป็นชุดที่ถูก มาจากงวดที่ผ่านมา งวดที่ผ่านมาชนกันที่ ได้วิ่งหนึ่งกับสองแต่ผมให้เน้นไปที่หนึ่ง สอง สี่ ตัดจริงๆเหลือหนึ่งกับสอง ผมว่าถ้าใช้สองสูตรนี้มันจะมาตรฐานมากกว่ามันชนกันทั้งสามสูตรพอมาตัดชุดนี้จะเหลือหนึ่งกับสองผมเลยยืนที่สี่ หนึ่ง สองไว้ให้ตัวที่เน้นคือหนึ่งกับสอง ออกสอง สองและงวดนี้พี่น้องครับชนกันที่หกตัวเดียว หกกับห้าครับขออภัยนี่หกนี่ห้า มีห้ามีหกและก็หกกับห้า ผมเลยดึงห้ากับหกตัวนี้มาชนเลขแต้ม อ่าเพราะฉะนั้นตัวนี้จะเป็นเลขวิ่งอ่าผมจะสลับมาไว้จะได้ไม่งง ต้องขออภัยจริงๆครับมันผิดก็คือมันผิดนะเราจะแก้ตัวอะไร ใดๆไม่ได้ทั้งนั้น เราไปชนผิด สับสนเองอ่ะ วิ่งห้า กับวิ่งหกนะครับล่างแล้วทีนี้อันนี้คือแต้ม แต้มจะเป็นหนึ่ง สอง สามนะครับ แต้มหนึ่งแต้มสอง แต้มสามแต้มสี่นะ อันนี้คือแต้มนะครับพี่น้องครับนี้เป็นแต้มอันนี้เป็นวิ่ง ถ้าวิ่งห้ามาในแต้มหนึ่ง ถ้าวิ่งห้าเราเข้านะ มาในแต้มหนึ่ง ห้า จะเป็นห้าหกได้ที่แต้มหนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ ถ้ามาในแต้มสองก็จะเป็นห้าเจ็ดครับ ห้าสามก็จะเป็นแต้มแปด ห้าแปดจะมาในแต้มสาม ถ้าห้ามาในแต้ม สี่วิ่งห้ามาในแต้มสี่ ก็จะเป็นห้าเก้าที่แต้มสี่ นี่นะครับ ส่วนหกถ้าวิ่งหกของเรามาชนแต้มหนึ่ง จะเป็นที่ หกห้า จะมาชนตัวนี้แล้วนะ มีสิทธิ์มามากเลยตัวชนตัวนี้ หกมาในแต้มสองก็จะเป็นหกหก วิ่งหกมาในแต้มสองจะได้หกหกบวกกันเป็นสิบสอง มาในแต้มสาม หกวิ่งหก หกมาในแต้มสามจะเป็นหกเจ็ดบวกกันเป็นสิบสาม ถ้าวิ่งหกมาในแต้มสี่หกบวกแปดเป็นสิบสี่ นี่ครับเราจะได้อยู่แค่นี้ครับ ตัวเลขอันนี้ แต้มอันนี้วิ่ง วิ่งห้าถ้ามาในแต้มหนึ่งจะเป็นห้าหกห้าเจ็ดห้าแปดเรียงตามลำดับมาห้าเก้า ก็จะได้อยู่แปดหางนี้นะพี่น้องครับ ถ้าแปดหางนี้ถ้าเน้นที่แต้มหก เน้นที่วิ่งหก ถ้าเน้นวิ่งหกก็จะมีห้าหกที่ติดหกนะ หกแปด เจ็ดหก หกหก หกห้า ก็จะเป็นตัวเด่นนี้สี่ตัวห้าตัวกับตัวนี้ ถ้าเลือกวิ่งห้ากับวิ่งหกเลือกถ้าเราเลือกวิ่งหกก็จะเป็นที่สี่หางนี้ อ่ะผมเลือกวิ่งหก นี่ครับ โอเคครับ ผมลงแก้ไขให้แล้วนะครับขอบพระคุณพี่น้องทุกๆคนจริงๆครับ ที่คอมเมนต์มาบอกครับมาทีนี้ก็จะมาดูตัวเลขเป็นเลขปักหลัก สิบบนสามตัวแล้วผมจะรูด เมื่อรูดแล้วตัวที่เด่นจะเป็นตัวไหนเรามาดูกัน ผมจะพาพี่น้องคำนวณหนึ่งตุลากันแล้วกัน สิบหน่วยครั้งที่หนึ่ง สิบกับหน่วยนะครับครั้งที่หนึ่งบวกร้อยครั้งที่สาม สี่บวกสามเป็นเจ็ดเอาเจ็ดมาบวกสองเป็นเก้าเราจะได้ที่เก้า บวกหนึ่งได้ศูนย์บวกสี่ได้สี่นี้คือหลักสิบ ที่เราจะนำไปใช้ก็คือเก้ากับศูนย์ เก้าอะไร เก้า เอ็กซ์ ก็จะได้อยู่สิบหาง ศูนย์ เอ็กซ์ ก็จะได้อยู่สิบหาง สี่ เอ็กซ์ ก็จะได้อยู่สิบหาง และงวดต่อมาครับ สิบหกตุลาครับ เลขที่ออก ศูนย์ ห้า เก้า หก เก้า หก เราจะเข้าที่เก้าตัวนี้ เข้าเก้าหกตัวนี้ ต่อเลยครับทีนี้สิบหกตุลาใช้หนึ่งพฤศจิกาครับ สิบหน่วยครั้งที่หนึ่งนะครับจะเป็นห้าบวกห้าได้สิบ เอาสิบมาบวกหลักร้อยครั้งที่สาม ก็คือศูนย์นะ ศูนย์บวกแปดจะได้แปดครับ เลขหลักสิบตัวแรกคือเลขแปด บวกหนึ่งได้เก้า บวกสี่ได้สาม นี้คือหน้าตาหลักสิบในงวด วันที่หนึ่งพฤศจิกาที่เราจะนำไปใช้ และหนึ่งพฤศจิกาเลขที่ออกสาม สี่ ห้า แปด เก้า แปด แปด เก้า แปดหลักสิบคือเก้าตัวนี้ เราจะเข้าที่เก้าแปดนะครับรูด จะเข้าเก้าแปด ต่อครับทีนี้มาดูงวดหนึ่งพฤศจิกาใช้สิบหกพฤศจิกาครับผมไปเลยครับสิบหน่วยครั้งที่หนึ่ง สี่บวกเก้าได้สามเอาสามมาวางตรงหลักร้อยครั้งที่สาม สามบวกหนึ่งจะได้สี่หลักสิบตัวแรกคือเลขสี่เพราะสี่ไปบวกศูนย์จะได้สี่ สี่ไปบวกหนึ่งได้ห้า ห้าไปบวกสี่ได้เก้า งวดนี้หลักสิบของเราคือสี่ห้าเก้าพี่น้องครับ เราได้หลักสิบคือสี่คือห้าคือเก้านำมาใช้งวดวันที่สิบหกพฤศจิกา งวดนั้นออกสี่ห้าแปดหนึ่งสี่ห้า ออกหนึ่งสี่ห้าก็จะเข้าที่สี่ตัวนี้ เข้าที่สี่ห้า งวดต่อมาครับสิบหกพฤศจิกาใช้หนึ่งธันวาเลยครับสิบหน่วยครั้งที่หนึ่ง หนึ่งบวก ศูนย์บวกสองได้สองเอาสองมาวางครับ สองบวกสามได้ห้า ห้าไปบวกรหัสศูนย์ก็จะได้ห้า บวกหนึ่งได้หกบวกสี่ได้ศูนย์ นี้คือหน้าตาหลักสิบในงวดวันที่หนึ่งธันวาและหนึ่งธันวาครับเลขที่ออกพี่น้องครับสี่หกหนึ่งสองห้าสอง ก็จะเข้าที่ห้าตัวนี้ ออกห้าสอง อืม เข้าที่ห้าสองตัวนี้ ในรูดสิบหางในเลขห้า ต่อครับซึ่งจะเป็นงวดปัจจุบันพี่น้องครับ ไปเลยครับสิบหน่วยครั้งที่หนึ่ง แปดบวกเก้าเป็นสิบเจ็ด โอ้ยตัวนี้ ต้องตัวนี้ต้องตัวนี้ สิบหน่วยครั้งที่หนึ่ง ห้าบวกห้าเป็นสิบเอาสิบมาวางครับ สิบคือศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งจะได้หนึ่งครับตัวแรกก็คือหนึ่งไปบวกรหัสศูนย์เราจะได้เลขหนึ่ง บวกอีกหนึ่งเราจะได้เลขสองในหลักสิบและบวกอีกสี่จะได้หกในหลักสิบนี่ หน้าตาของมันเป็นแบบนี้ในหลักสิบในงวดต่อไปแล้วผมจะเอาหนึ่ง มาวาง สองมาวาง หกมาวาง แล้วจะรูดให้พี่น้องดู ผมรูดก่อนนะครับพี่น้องครับผมรูดตัวแรกก่อน แล้วเรามาตรวจงวดต่อมามันออกอะไรก็จะมาใส่วงกลมในตัวนี้ไว้ หนึ่งมาจะได้หนึ่งศูนย์ในหลักสิบนะอันนี้รูดในหลักสิบ หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด หนึ่งเก้าครบต่อไปก็จะรูดที่สองพี่น้องครับ สองศูนย์สองหนึ่ง สองสอง สองสาม สองสี่ สองห้า สองหก สองเจ็ด สองแปด สองเก้า แล้วก็จะรูดที่หก ถ้าหกมาในหลักสิบ หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสอง หกสาม หกสี่ หกห้า หกหก หกเจ็ด หกแปด หกเก้า อ่าและตัวจะมาตัดนะทีนี้ มาดูตัวที่จะตัดผมจะเอาเลขเด่น ผมจะเอาเลขเด่น นี่ครับพี่น้องครับผมจะเอาสูตรนี้ สูตรนี้ก็เตรียมไว้จะลงแล้วแต่ผมจะเอาสูตรนี้มาตัดก่อนร้อยสิบบน เอาร้อยบวกสิบบนบวกรหัสแปดสี่ แปดหนึ่งอ่ะถ้าหลักร้อยสิบ ร้อยกับสิบนะครับ จะเป็นสองบวกห้าเป็นเจ็ด เจ็ดบวกแปดเป็นสิบห้าอ่ะผมจะเขียนตรงนี้ไว้ก่อนนะ อันนี้ที่คือเลขจะมาตัด คือเลขห้า เจ็ดบวกแปดเป็นห้าห้า บวกสี่เป็นเก้า เก้าบวกแปดเป็นเจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งเป็นแปดอ่ะนี้คือตัวที่จะมาตัด ถ้ามาติดตัวนี้ผมจะเด่นทันที เลขวิ่งตัวนี้ สูตรที่ผมจะมานำเสนอผมจะชนสามสูตรนะแต่วันนี้ผมเอามาสูตรเดียวไม่รู้มันจะอยู่สิบหรือหน่วยละส่วนมากมันจะอยู่ที่สิบกับหน่วย มาครับตัวไหนติดห้า มีหนึ่งห้า หนึ่งเก้า หนึ่งเจ็ดหนึ่งแปด ถ้าสองมาในหลักสิบก็สองห้า สอง เก้า สองเจ็ด สองแปด ถ้าหกมาพี่น้องครับ หกมาจะหกห้า หกเก้า หกเจ็ด และหกแปด นี่ครับ ในสี่ตัวนี้ ผมจะเลือกออกมาตัวเดียวในสามตัว หลักสิบ สามตัวนี้ผมจะเด่นตัวนี้ ถ้าในหลักสิบสามตัวนี้นะหนึ่งสองหกผมจะเลือกหกครับงวดนี้ผมจะเลือกหกตัวนี้ และถ้าหกมาผมให้สองหางนี้ครับ ผมไปที่หกเจ็ด กับหกแปดเลย มาผมจะจับสามตัวบนดู หกเจ็ดหกแปด ถ้าใส่สามตัวบน หกแปดอ่ะผมจะเขียนที่หกแปดก่อนหนึ่งสามหนึ่งหกแปด สามหกแปด ห้าหกแปด เจ็ดหกแปด เก้าหกแปด ถ้าหกเจ็ดมา ตามที่จริงหลักเลขปักหลักของเรามันยังไม่เสร็จนะยังไม่ได้ลงให้เลยอันนี้ผมไล่ลงเฉพาะตัวที่ถูกก่อน เพราะฉะนั้น หลักร้อย ยังไม่รู้เลยว่าจะเป็นตัวไหน หนึ่งศูนย์สองแปดห้าหนึ่งศูนย์สองแปดห้า หนึ่งศูนย์สองแปดห้า ตัวนี้จะเด่นตัวนี้ก่อนนะ หนึ่งศูนย์สองแปดห้า มาส่วนตัวหกเจ็ดนี้ผมจะเอาหนึ่งศูนย์สองแปดห้า มาชน หนึ่งศูนย์สองแปดห้าหลักร้อย จะเป็นหนึ่งหกเจ็ด ศูนย์หกเจ็ด หนึ่งศูนย์สอง สองหกเจ็ด หนึ่งศูนย์สอง หกหกเจ็ด เจ็ดหกเจ็ด แล้วก็ห้าหกเจ็ด ถ้าหกเจ็ดมาจะได้อยู่หกตัว ถ้าหกเจ็ดมาหนึ่งหกเจ็ด สองหกเจ็ด เจ็ดหกเจ็ด ห้าหกเจ็ดมันไม่น่าจะใช่อ่ะ ก็จะได้สามตัวนี้เด่นครับ เลขแต้มก็เตรียมไว้แล้วนะครับพี่น้องครับเลขแต้ม เลขปักหลักร้อยสิบหน่วย ทำไว้เสร็จแล้วรอลงอย่างเดียวรออัปโหลดให้พี่น้องดูอย่างเดียว มาครับมาสรุปจับใจความ สำหรับหลักสิบบนวางงวดนี้ผมวางไว้สามตัว วิธีทำสิบหน่วยที่หนึ่งบวกกันแล้วเอาผลบวกมาบวกหลักร้อยครั้งที่สามบวกกันได้เท่าไหร่แล้วมาบวกด้วยรหัสศูนย์ หนึ่ง สี่จะได้อย่างที่ผมทำ ข้อมูลที่นำมาใช้จะต้องเป็นจากถ่ายทอดสดเท่านั้นและงวดสุดท้ายพี่น้องครับเอามาชนแล้วได้หลักสิบคือหนึ่ง สอง หก ในหนึ่ง สอง หกนี้ผมเลือกที่หกตัวเดียวถ้ากันบอดถ้าใครชอบเหมือนผมรูดสิบหางนี้เลย ในสิบหางนี้ พี่น้องก็จะไปเน้นที่หกเจ็ดกับหกแปดนี้คือกรณีถ้าชอบเหมือนผมนะถ้าชอบเหมือนผมส่วนสามตัวบนได้แบบนี้ ถ้าเป็นเลขคู่หกกับแปดนี้เลขคู่หมดผมจับเลขคี่ชนเลย ถ้าตัวนี้ผมจับหลักร้อยคือหนึ่งศูนย์หกเจ็ดห้ามาชนเป็นหลักร้อย อ่ะซึ่งเป็นหลักร้อยของสูตรที่จะเตรียมไว้ลงแต่ผมใช้ชนสองสูตร โอเคนะครับนี่คือสิบบนครับ และคลิปต่อไปพี่น้องครับ ผมจะลงเลขวิ่งตัวเดียวก่อนไหม วิ่งตัวเดียวที่มันถูกมาจากงวดที่ผ่านมาเนาะ อ๋อวิ่งตัวเดียวลงแล้วพี่น้องครับ วิ่งตัวเดียวงวดที่ผ่านมาซึ่งมันถูกที่วิ่งห้าผมให้รูดห้าไปนะ งวดนี้ได้วิ่งหกเออบังเอิญมาชนที่หกตัวนี้ด้วยโอ้มาชนที่หกของเราตัวนี้ด้วย เลขวิ่งตัวเดียวงวดที่ผ่านมาได้รูดห้าเข้าห้าสอง และงวดนี้ได้วิ่งหกก็จะมาเข้าหกของเรา อ่ะโอเคครับสำหรับสูตรนี้คงจะพอแค่นี้ก่อนคลิปต่อไปอาจจะเป็นเลขผมจะไล่ลงเลขที่ถูกก่อน ตัวที่ถูกมาจากงวดที่ผ่านมาแล้วเสร็จแล้วผมจะถึงจะไปเน้น ผมจะลงแต้มสามตัวบนดีกว่าพี่น้องครับเผื่อใครอยากจะเอาไปตัดเนาะเลขแต้มสามตัวบนก่อน ผมจะลงแต้มสามตัวบนก่อนคลิปต่อไปพี่น้องครับ โอเคนะครับมา สำหรับสูตรนี้คงจะพอแค่นี้แล้วแหละ ก่อนจะจากกันขอบพระคุณพี่น้องที่คอมเมนต์มาบอกนะครับ ที่ผมเอาเลขแต้มไปชนเลขวิ่งมันสลับหัวสลับหางกันไปหมดเลย อ่ะ สำหรับสูตรหลักสิบก็ตามนี้ครับมาครับก่อนจะจากกันผมลุงธัชครับขอบพระคุณพี่น้องทุกๆคนครับ ขอบพระคุณมากๆครับขอให้โชคดีโชคดีจงเป็นของพี่น้องของเราครับวันนี้หลักสิบของเราได้มาแล้วครับตัวที่เน้นคือหกโชคดีทุกท่านครับคลิปนี้พอแค่นี้สวัสดีครับ